อี พี นี้จะมาแจกทริค ห้า พี ตัวช่วยในการเลือกกองทุนรวมครับ น่าจะรู้จักกองทุนรวมกันมาบ้างแล้วนะครับ ยิ่งเดี๋ยวนี้สมัครผ่านแอปพลิเคชันนะครับได้อย่างง่ายๆ ลงทุนได้ทันทีไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับ แต่ความยากของมันล่ะครับ เพราะว่าเรามีตัวเลือกในการเลือกกองทุนเนี่ยมากกว่า สองพัน กองเลยแหละครับ ตัวเลือกเยอะขนาดนี้นะครับแล้วเราจะเลือกกองไหนดี วันนี้เพชรเลยมาขอแนะนำเคล็ดลับในการเลือกกองทุนด้วยทริค ห้า พี กันครับ มาเริ่มต้นกันที่ P แรกนะครับก็คือ Purpose ทริคนี้นะครับให้ดูว่าเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ในการลงทุนของเราคืออะไรนะครับกองทุนเนี่ยก็มีหลากหลายประเภทครับซึ่งแต่ละกองก็จะตอบโจทย์เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปสมมุติว่าเพื่อนๆมีเป้าหมายในการลงทุนกองทุนรวมนะครับเพื่อลดหย่อนภาษีเพชรก็ขอแนะนำเพื่อนๆให้ลงทุนกองทุนรวมในประเภท เอส เอส เอฟ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ ครับหรือถ้าเพื่อนๆนะครับมีเป้าหมายในการเก็บเงินสำรองฉุกเฉินนะครับเพชรก็อาจจะแนะนำลงทุนในกองทุนรวมตลาดเงินหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลนะครับแต่ถ้าใครนะครับมีเป้าหมายในการลงทุนที่ยาวขึ้นมาหน่อยนะครับตั้งแต่ ห้า ปี สิบ ปีขึ้นไปนะครับและอยากจะได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาหน่อยเพชรก็ขอแนะนำเป็นการลงทุนกองทุนรวมหุ้นหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะครับหลังจากรู้ Purpose ของตัวเองไปแล้วนะครับแต่ก็ดันมีตัวเลือกในการลงทุนเนี่ยเยอะอยู่ดีงั้นไปดู P ถัดไปครับ P ที่สองนะครับ Policy หรือว่านโยบายของกองทุนนะครับ ตรงนี้ครับให้เราดูว่ากองทุนเนี่ยเขาจะเอาเงินของเรานะครับไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนจะเป็นหุ้นพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าตราสารหนี้นะครับให้ดูด้วยนะครับว่ามีปันผลหรือไม่มีปันผลหรือนอกจากนี้นะครับว่ามีกำหนดขั้นต่ำในการลงทุนหรือเปล่าครับซึ่ง Policy ตรงนี้นะครับเราก็สามารถดูได้จากหนังสือชี้ชวนของกองทุนนั้นๆนะครับซึ่งเพชรก็แนะนำให้ทุกคนศึกษาให้อย่างละเอียดนะครับดูว่านโยบายของกองทุนรวมที่เราสนใจนะครับมีความสอดคล้องกับเป้าหมายในการลงทุนของเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่ศึกษาให้ดีนะครับอาจจะลงทุนผิดพลาดหรืออาจจะไม่ได้เงินปันผลตามที่ตั้งใจไว้นะครับและสำหรับมือใหม่นะครับเพชรก็แนะนำให้ลงทุนในกองทุนรวมที่มีขั้นต่ำนะครับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเพราะว่าเป็นเงินจำนวนน้อยเนอะเราจะได้เริ่มต้นลงทุนในกองทุนรวมแล้วก็เรียนรู้ทำความเข้าใจก่อนครับมาต่อกันที่ P ที่สามนะครับซึ่งอันนี้สำคัญมากๆครับก็คือ Pain หมายความว่าเรายอมรับความเจ็บหรือว่าความเสี่ยงได้ในระดับไหนนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับกองทุนรวมเนี่ยเขาก็จะมีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ หนึ่งถึงแปด นะครับสำหรับใครนะครับที่ทนเจ็บได้นิดเดียวขาดทุนได้นิดหน่อยนะครับเพชรก็อาจจะแนะนำลงทุนในกองทุนรวมที่มีระดับความเสี่ยงตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม นะครับก็อาจจะเป็นกองทุนรวมตลาดเงินหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลครับแต่ถ้าคิดว่ารับความเสี่ยงได้ปานกลางนะครับเพชรก็ขอแนะนำลงทุนในกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงตั้งแต่ระดับ สี่ถึงห้า นะครับอาจจะเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้หรือว่ากองทุนรวมผสมเพื่อให้ได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้สูงมากทนขาดทุนได้นะครับเพื่อผลตอบแทนที่มากกว่าเพชรก็แนะนำลงทุนกองทุนที่มีระดับความเสี่ยงตั้งแต่ หก ขึ้นไปนะครับอย่างเช่นกองทุนรวมหุ้นไทยและก็ต่างประเทศหรือจะเป็นกองทุนรวมหุ้นอสังหาริมทรัพย์ก็ได้เช่นกันครับหลังจากฟังไป สาม พี แล้วนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะพอเห็นภาพประเภทกองทุนที่สนใจแล้วนะครับแต่แน่นอนว่าประเภทกองทุนที่เพื่อนสนใจเนี่ยมันก็ยังมีตัวเลือกเยอะอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราไปดู P ถัดไปครับ P ที่ สี่ Performance หรือผลตอบแทนของกองทุนที่เราสนใจครับ ทริคนี้นะครับเพชรก็แนะนำให้ไปดูผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปี สาม ปี ถึง ห้า ปีขึ้นไปนะครับให้ไปดูว่าผลตอบแทนเนี่ยมีการเติบโตอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับในช่วงเวลาเดียวกันเปรียบเทียบกับกองทุนที่มีนโยบายเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราก็น่าจะได้ shortlist เหลือกองทุนอยู่ไม่กี่กองแล้วล่ะครับ P สุดท้ายนะครับจะเป็นตัวตัดสินว่าเราควรจะเลือกลงทุนในกองทุนไหนนะครับนั่นก็คือ Pay หรือสิ่งที่ต้องจ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมในการซื้อขายโอน หรือค่าบริหารกองทุนครับ หลังจากเปรียบเทียบกองทุนทั้ง สี่ P ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุประสงค์นโยบายกองทุนความเสี่ยงรวมไปถึงผลตอบแทนนะครับและ P ที่ห้าเนี่ยแหละครับจะเป็นตัวตัดสินว่าเราควรจะเลือกลงกองทุนไหนดีแน่นอนครับว่าเราก็ต้องเลือกลงกองทุนที่มีค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดครับฟังมาครบทั้ง ห้า P แล้วนะครับน่าจะมีตัวเลือกในการลงทุนที่ดีสุดเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไปย้ำอีกครั้งนะครับว่า ห้า P คืออะไรบ้างครับ Purpose Policy Pain Performance และสุดท้ายครับ Pay หลายคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าเราจะหาข้อมูลของ ห้า P เนี่ยได้จากที่ไหนนะครับเพชรก็ขอแนะนำนะครับว่าเราสามารถหาข้อมูลเปรียบเทียบกองทุนได้แบบฟรีๆนะครับได้ที่ Morningstar Thailand หรือว่าไทย Mutual Fund ก็ได้ครับถ้าใครใช้ทริค ห้า P และยังรู้สึกว่าเลือกกองทุนไม่ได้นะครับอาจจะต้องใช้ P ที่ หก นะครับนั่นก็คือ P เพชรนั่นแหละครับลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเพชรจะดูให้ว่ากองทุนไหนน่าสนใจกว่ากันนะครับฝากติดตามยังฟินด้วยนะครับเพราะว่าเรามีกองทุนที่น่าสนใจมาให้ลองเลือกดูทุกสัปดาห์ครับ